ติดตามหุ้นแค่ 3 เดือนครั้งหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำให้เรารวยได้แล้ว วันนี้ผมวัดอัดวันที่ 12 เนาะเดือนพฤศจิกายน ซึ่งมันเป็นช่วงที่งบการเงินของบริษัทต่างๆเนี่ยประกาศออกมานะครับเนาะซึ่งมันประกาศออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคราวนี้ผมว่าวันที่ 12 ละมันประกาศออกมาเยอะแบบใน list ผมเนี่ยประกาศออกมาสัก 40-50% ที่ติดตามแล้วนะคราวนี้สิ่งที่อยากจะมาเล่าเนี่ยคือที่บอกว่าเฮ้ยทำไมเราสามารถใช้เวลาแค่แบบตั้งนานๆทีคือ 3 เดือนนะค่อยตามหุ้นทีหนึ่งเนี่ยจริงๆก็ยังสามารถทำให้เราสามารถลงทุนได้ผลตอบแทนที่ดีได้นะส่วนตัวผมก็ตามประมาณนี้นะระหว่างทางมันก็อ่านข่าวตามปกติ แต่หลักๆอ่ะช่วงจะเหนื่อยๆคือช่วงนี้แหละ เหตุผลเพราะว่าช่วงที่งบออกเนี่ยมันเปรียบเทียบเหมือนเราแบบเราเรียนคลาสเนี้ยเรียนเหมือนบริษัททำงานทำงานทำงาน แล้วผลของเชิงประจักษ์เชิงตัวเลขเนี่ยมันออกมาสะท้อนมาที่งบการเงินนะว่าเฮ้ยไอ้กลยุทธ์แบบเนี้ยเขาทำแล้วมันได้ผลไหมหรือเศรษฐกิจภาพรวมมันมีปัจจัยนี้เข้ามาเกี่ยวข้องมันกระทบการเงินจริงๆเยอะไหมอย่างผมยกตัวอย่างนะมันมีหลายอย่างมากเลยอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างอันนี้ดีกว่าในอุตสาหกรรมของไทยเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มศัลยกรรมความงามหรืออุปกรณ์ที่เป็นแบบความสวยความงามที่เป็นราคาแพงเช่นเพชรอะไรเงี้ยนะไอ้หุ้นบริษัทเหล่านี้แต่ละบริษัทเนี่ยโอ้โหยอดขายเนี่ยหายไปเยอะมากนะใช้คำว่าลดลงระดับ 20% เนี่ยเป็นเรื่องปกติไปเลยนะยอดขายที่หายไปใน quarter ที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับปีก่อนนะซึ่งสิ่งนี้มันอาจจะสะท้อนได้เลยได้ชัดว่าแบบเอ้ยจริงๆเนี่ยคนไทยตอนนี้อาจจะระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นรายจ่ายต่างๆที่มัน delay ไปก่อนได้หมายความว่ามันยืดไปก่อนได้เช่นเฮ้ยจะไปเสริมจมูกอะจะไปเสริมคางจะไปทำตาทำปากอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยขอ delay ไปก่อนแล้วกันช่วงนี้เงินยังแบบยังมันคือรู้สึกเศรษฐกิจมันกลัวมันจะแย่บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้แย่นะแต่กลัวมันจะแย่ในอนาคตเขาก็ชะลอ delay รายจ่ายนี้ไปก่อนอย่างเพชรพลอยก็เหมือนกันการซื้อของพวกนี้มันต้องมีเงินเหลือระดับหนึ่งใช่ไหมเราถึงจะไปซื้อเก็บสะสมกันนะครับเนาะสิ่งนี้มันก็สะท้อนออกมาที่งบการเงินแล้วล่ะว่าเศรษฐกิจเนี่ยปัจจัยเนี้ยมันกระทบ แต่กลับกันมันก็จะมีอุตสาหกรรมบางอย่างที่แบบได้รับผลดีซึ่งเราอาจจะอย่างเช่นสมมติผมเป็นหมอเนาะเราก็รู้ว่าอ๋อตอนนี้ในนโยบายของสาธารณสุขเนี่ยโอ้เขากำลังเน้นเลยเรื่องของ Cancer Anywhere หมายความว่าอ๋อเดี๋ยวการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยเขาจะบุกไปแบบทุกโรงพยาบาลให้ทุกจังหวัดทุกโรงพยาบาลเนี่ยมีการฉายแสงได้มีการรับเคมีบำบัดได้เพื่อให้สามารถช่วยผู้ป่วยได้เยอะขึ้นเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยแล้ว supply chain ของการทำตรงนี้มันประกอบไปด้วยอะไรมันก็จะมีบริษัทขายเครื่องอะไรขายเครื่องฉายแสงนะยาที่เกี่ยวกับ โรคเคมีบำบัดอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่ากลุ่มนี้ได้รับประโยชน์ซึ่งอย่างล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยโหงบการเงินก็ออกมาดีมากเนาะสิ่งเหล่านี้ที่บอกว่า3เดือนตามทีเนี่ยเมื่อเราเห็นว่ามันมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่เป็นผลบวกหรือผลลบกับอุตสาหกรรมเนี่ยเราเนี่ยจะสามารถคาดการณ์ ผลลัพธ์ที่มันออกมาไว้ได้บ้าง จริงๆอ่ะเวลาเราลงทุนเวลาเราเข้าใจกิจการระดับหนึ่งอ่ะเราจะเริ่มคาดการณ์ว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะในไตรมาสเนี้ยในช่วงเวลาเนี้ยที่ผ่านมา3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะดีนะหรือมันน่าจะแย่นะแล้วเราก็ไปดูต่อว่าไกด์อ่ะมันดีมันควรจะดีเท่าไหร่อันนี้อาจจะต้องแบบติดตามบริษัทลึกขึ้นกว่านี้แล้วนะมันถึงจะรู้นะคราวเนี้ย ที่บอกว่า3เดือนตามทีเนี่ยนอกจากที่เราดูเชิงตัวเลขของงบการเงินแล้วเนี่ยในบริษัทของไทยหรือจริงๆของเมืองนอกอ่ะก็เหมือนกันเลยคือเขาก็จะเริ่มประกาศออกมาว่า ไอ้สิ่งที่ผ่านมาเป็นยังไงและเหตุผลของตัวเลขเป็นยังไงเช่นเฮ้ยไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันโตดีนะ มันโตจากอะไรล่ะเช่นมันโตจากการขายของออนไลน์มากขึ้นจากแต่เดิมที่เราเล่นเน้นหน้าร้านมันไปออนไลน์มากขึ้นนะยอดตรงนี้ก็เลยโตหรืออย่างหุ้นตัวหนึ่งอ่ะหุ้นขายเกี่ยวกับเอางี้ดีกว่าขายเกี่ยวกับยาเป็นหุ้นขายเกี่ยวกับยากระบอกยาสมุนไพรเนี่ยล่าสุด quarter ที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยได้ยินแล้วว่าเขาอะอยากจะปรับเปลี่ยนเขาเรียกอะไรธุรกิจแบบใหม่ให้มันแบบใหญ่ขึ้นก็คือเขาเนี่ยไปช่วยธุรกิจการขายสมุนไพรที่เป็นรายย่อยของเขาเนี่ยในการเอามาจำหน่ายใน Modern Trade เช่น เซเว่นอีเลฟเว่นเช่น Modern Trade เช่นแมคโครโลตัสบิ๊กซีอะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยการขยายขายพวกเนี้ยโดยที่เป็นแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่ของเขาอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยโอ้โหบริษัทเนี้ยโตมากเลยนะแค่ไอ้ part นี้ part เดียวเนี่ยมีนัยยะกับรายได้เนี่ยระดับแบบ 30% ของรายได้เลย 20-30% ของรายได้เลยทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยไม่ได้มีนัยยะเลยสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนออกมากับการที่เราติดตามข่าวแล้วก็ฟังผู้บริหารคอยให้สัมภาษณ์ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น Opportunity Day หรือการสัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆเนาะแล้วเราก็มาดูสรุปผลนะตอนงบประจำรายไตรมาสเนี่ยผมคิดว่าตรงเนี้ยแค่ทำแค่นี้การลงทุนเราก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น มันมีอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนให้ทำกันเพราะอะไรรู้ไหม ผมเคยไปดูนะว่า คนเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีคนที่สนใจดู ศึกษาเรื่อง Fundamental อย่างจริงจังอะมากน้อยแค่ไหน ผมก็เลยไปดูเลยว่าไอ้คลิปหนึ่งอย่างสมมุติว่าผมติดตามหุ้นคอมเซเว่นอะผมยกตัวอย่างเนาะหุ้นคอมเซเว่นเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยคอมเซเว่นมันเป็นหุ้นใหญ่ตัวหนึ่งหลายๆคนรู้จักว่าเป็นแบบค้าปลีก Banana IT ขายเซเว่นสตูดิโอขาย iPhone อะไรเงี้ยทุกคนก็จะรู้รับบริหารให้กับ True อะไรเงี้ยนะช็อป True นะเนี่ยหลายๆคนก็รู้จักหุ้นตัวนี้พอรู้จักเสร็จผมก็เลยคิดว่าเอ้ยจริงๆอ่ะถ้าคนไทยเนี่ยลงทุนกันทั้งหมด3ล้านคนใช่ไหมที่มีเปิดบัญชีที่ไม่ซ้ำชื่อ3ล้านคนถ้าซ้ำชื่อ5ล้านบัญชีอะไรเงี้ยนะ3ล้านคนเนี่ยจะมีคนที่เข้าไปดูฝั่ง Fundamental เนี่ยมากน้อยแค่ไหน ลองทายกันดูซิว่ายอดวิวของ YouTube เนี่ยในการดู Opportunity Day เนี่ยมากขนาดไหน ให้คิดแป๊บหนึ่งนะว่า3ล้านคนจะมีคนที่สนใจ Fundamental มากน้อยแค่ไหน ผมเฉลยนะครับ แต่ละ quarter เนี่ยอย่างสมมุติหุ้นแบบที่ไซส์ใหญ่ระดับหนึ่งเนี่ยนะอย่าง Com7 เนี่ย มีคนมาดูแค่ 10,000 คน ฟังไม่ผิดนะ 10,000 จาก 3 ล้านคนนะ มันกี่เปอร์เซ็นต์นะมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แบบไม่ถูกเลยมันไม่ถึง 1%น่ะถ้า 1% ของ 3 ล้านมันต้องเท่าไหร่ต้อง 30,000 ใช่ไหมอันเนี้ย 10,000 ก็คือ 0.3% น่ะคือคนมันน้อยมาก เท่ากับว่าถ้าเราเนี่ยติดตามงบการเงิน ติดตามMD&A หรือคำอธิบายประกอบงบการเงินที่ผมเล่าไป บวกกับการติดตามดู Opportunity Day คือผู้บริหารเนี่ยมาพูดมาชี้แจงผลประกอบการในไตรมาสที่ผ่านมาในผลประกอบการปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะมาเล่าในเล่า vision เล่าอะไรบางอย่างเขาอะในพวก Opp Day นี้ แต่มีคนดู 0.3% หุ้นบางตัวคนดูน้อยกว่านั้นอีกนะ เป็นหลักพัน ซึ่งแสดงว่าอาจจะเป็น 0.1% มันน้อยมาก 1,000 คนดูคนเดียวอะนะหมายความว่าการที่เราอะแค่ดูพวกนี้เราก็เหนือกว่าคนส่วนใหญ่ที่ลงทุนในตลาดอีก 99.7% แล้วอะนึกออกไหมเราก็จะเหนือมีข้อมูลมีความเข้าใจเหนือกว่า 99.7% โอกาสการลงทุนเราก็จะสำเร็จง่ายขึ้นแค่ติดตามผลทุก 3 เดือนแค่นั้นเองนะครับเนาะแค่นั้นเองนะอันนี้ผมก็มาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยช่วงนี้มันโอ้โหงบมันออกเยอะมากเนาะขอให้ติดตามพวกเหล่านี้ไปเรื่อยๆ ใครที่มือใหม่มากๆเนี่ยอาจจะงงว่าไปติดตามตรงไหนเข้าไปเลย set.or.th แล้วค่อยๆศึกษาไปทีละภาคส่วนนะทุกอย่างตอนนี้ Google เนี่ยถามไปคำเดียวเขามีแหล่งข้อมูลให้เราหมดเลย แล้วเราก็ไปศึกษาจากแหล่งที่มันเป็นแบบน่าเชื่อถือที่สุดนะดีที่สุดดีกว่ามาฟังผมพูดซะด้วยซ้ำเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ